แคนตาลูป สตรอเบอรี่ ชาเย็น ชานมน่ะ เรามีทั้งถุงเล็ก ถุงใหญ่แบบนี้เนี่ย สตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ ขายดีขายดีมากนะคะลูกค้า แล้วเราก็มีสตรอเบอรี่ถุงเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า อย่างเงี้ยนะคะ เลือกซื้อกันได้ ราคาแค่ สี่สิบบาทถุงเล็กเนี่ยค่ะ อ่า สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เนี่ยร้านจักรยาน K-Bike หนึ่งหกแปด นะคะ เป็น เป็น product หนึ่งของเนย แต่เพื่อนๆจะเห็นว่าในทุกครั้งที่เวลาเรามีจักรยานรถใหม่มา เราก็จะกางหน้าร้านแล้วเห็นป้าย ร้านมงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์ มันคือร้านอะไร มันอยู่ใน area เดียวกัน มันก็เป็นอีกหนึ่ง product ของที่เนยทำของเนยเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเนยจะพาไปดูว่ามงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้าง ก็อยากจะฝากเพื่อนๆไว้นะคะ เพราะว่า ทางร้านเราเนี่ยมีสินค้าหลากหลายมากมาย จริงๆแล้วเนี่ยลูกค้าหลักของทางร้านเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มแม่บ้าน พ่อค้าแม่ขายนะคะ ที่ทำ product เกี่ยวกับเครื่องดื่ม อาหารนะคะ หรือลูกค้าที่มีความต้องการที่จะซื้อบรรจุภัณฑ์มันนำไปใช้ส่วนตัว เช่นทำบุญออกโรงทานออกงานบุญต่างๆนะคะ หรือจัดกิจกรรมอบรมต่างๆ ก็จะมาเลือกซื้อที่นี่ เดี๋ยวเนยพาไปชมสินค้าในร้านนะคะว่ามงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์เรามีสินค้าอะไรบ้างค่ะ สินค้าของทางร้านนะคะ เราก็จะมีกลุ่มของเครื่องดื่มนะคะ กลุ่มเครื่องดื่มเนี่ยเราก็จะมีไซรัปเป็นไซรัปผลไม้ต่างๆ อย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็น้ำเชื่อมนะคะ อ่า น้ำผึ้งก็มีนะคะ น่าจะเป็นตระกูลไซรัปทั้งหมดเลย นะคะ ไข่มุกนะคะ ไข่มุกที่เพื่อนๆสามารถนำไปต้มได้เนี่ยก็มีนะคะ แล้วนมนะคะ ตระกูลนมต่างๆ นมข้นต่างๆค่ะเพื่อน แล้วก็ยังจะมีตัวชานะคะ ชาไทยนะคะ ของแบรนด์ลองบีชนะคะเพื่อนๆ แบบนี้ค่ะ ก็มาหาซื้อนำไปขายได้ให้ได้กำไรมากมายนะคะ เพราะเราไม่ได้ขายราคาสูงเลย เราสามารถเนี่ยบอกได้เลยว่าเนี่ยลูกค้าดูราคาก็ได้นะคะ อ่ะเราก็มีตัวคอนเฟลกสำหรับเพื่อนที่ทำคอนเฟลกขายนะคะ นมข้นนมสด อ่ะมาด้านนี้ก็จะเป็นกาแฟนะคะ เป็นวัตถุดิบหลักสำหรับร้านค้าเพื่อนๆในบางร้านนะคะ เลือกใช้ชาไต้หวันนะคะ ชนิดหอมหอมพิเศษ เราขายแค่เนี้ยเพื่อนอ่าห่อละร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะห่อใหญ่เบ้อเร่อเลย เอาไปทำกำไรได้มากมายเลยนะคะ
Wow.
มีโอวัลตินนะคะ ผลิตภัณฑ์ของเนสเล่แล้วก็มีนะคะของไมโลคอฟฟี่เมทต่างๆนะ ถัดมาด้านนี้นะคะ ก็ยังอยู่ที่เครื่องดื่มค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นผงที่เติมกลิ่นให้ให้ให้ลูกค้าทานแล้วรู้สึกว่าสัมผัสได้ถึงรสชาติต่างๆ เช่นแคนตาลูป สตรอเบอรี่ ชาเย็น ชานมน่ะ เรามีทั้งถุงเล็ก ถุงใหญ่แบบนี้เนี่ย สตรอเบอรี่เนี่ยค่ะ ขายดิบขายดีมากนะคะลูกค้า แล้วเราก็มีสตรอเบอรี่ถุงเล็กนะคะ แบบนี้ค่ะ อ่า อย่างเงี้ยนะคะ เลือกซื้อกันได้ ราคาแค่ สี่สิบ บาทถุงเล็กเนี่ยค่ะ ถุงใหญ่ก็แค่ อุ้ยขอโทษค่ะ ถุงใหญ่ก็แค่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า บาทเท่านั้นเองนะคะ เอาไปขายนะคะ ได้หลายแก้วเลย นี่ก็เป็นผงเผือกนะคะ อ่า บ๊วยดองแล้วก็มีบอกเลยว่าบ๊วยดองที่นี่ขายถูกเวอร์เจ็ดสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ อ่า เจลลี่นะคะ เป็นท็อปปิ้งนะคะ เนี่ย ท็อปปิ้งเนี่ยเรามีหลากหลายรสชาติเลยนะคะ อ่า สตรอเบอรี่ กลิ่นแอปเปิ้ล กลิ่นส้ม กลิ่นบลูฮาวาย มีมากมายให้เลือกนะคะ
Wow.
แล้วก็ชาเนี่ยของที่ต้องมีติดร้านเครื่องดื่มทุกประเภทเลย เรามีชาตามมือนะคะ มือทอง ตาตามมือชาทอง ตาตามมือสีแดงนะคะ อ่า อย่างเงี้ย เยอะแยะเลยค่ะ ชา black tea อย่างเงี้ย เยอะแยะมากมาย ถัดมา ก็จะอยู่ที่ ชากุหลาบของชาตามมือนะคะ มัทฉะก็มีนะคะ อ่ะ แล้วก็มีผงโกโก้นะคะเพื่อนๆที่ชื่นชอบโกโก้ไม่ท่านที่ไม่ดื่มกาแฟนะคะ อ่ะ โกโก้เนี้ยสามารถนำไปทำเครื่องดื่ม ตัวนี้ขายดีมากๆนะคะ เป็นของทิวลิป แนะนำสำหรับเพื่อนๆมือใหม่หัดขายนะคะ ถ้าไม่รู้ว่าจะเลือกโกโก้ชนิดไหนดีเนี่ย เลือกของทิวลิปก็ได้นะคะ ทิวลิปสามารถทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้ และนำไปทำขนมเบเกอรี่ก็ได้เช่นกันค่ะ นะคะ พวกช้อนพลาสติกต่างๆ อย่างเงี้ยค่ะ เรามีทั้งแพ็ค packaging ใหญ่อย่างเงี้ยสำหรับร้านค้านะคะ packaging แบบนี้เราก็มีห่อใหญ่นะคะ เราขายแค่ แปดสิบห้า บาท ห่อเล็กเราขาย สิบ บาทเท่านั้นเองอย่างเงี้ยค่ะ เอาไปทำอะไร เอาไปแจก เอาไปจัดงาน วันด่งวันเด็กได้หมดนะคะ ช้อนอย่างเงี้ยเราก็มีช้อนช้อนเดี่ยวๆเลยนะคะ ช้อนเดี่ยวส้อมก็มี หรือจะเป็นช้อนส้อมคู่กับกระดาษทิชชู่เป็นแพคเกจจิ้งแบบนี้ก็มีค่ะ อย่างเงี้ยเราขายแค่ห่อละ แปดสิบ บาทเอง
Wow.
นะคะ มาดูที่มงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์ได้ ไม้เสียบนะคะนี่ตะเกียบไม้เสียบเนี่ย ไม้เสียบเราขายสิบห้าบาทเท่านั้นเองอ่ะเพื่อนๆในทุกเบอร์เลยอ่ะอ่าอย่างเงี้ยนะคะ ต่อให้ใหญ่แค่ไหนเนี้ยเสียบปลาหมึกอย่างเงี้ยก็ยี่สิบบาทจ้าอ่ะสิบห้าบาทค่ะขออภัยสิบห้าบาทนะคะ กระดาษพันแก้วของมันต้องมีสำหรับร้านเครื่องดื่มเนาะเนี่ยกระดาษพันแก้วเราก็มีนะ มีทั้งมีลายไม่มีลายนะคะมีหมดเลย อ่ะเรามาด้านนี้ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นพวกของที่ขาดไม่ได้ต้องมีติดร้านก็คือถุงเรามีไซส์ขนาดน้ำจิ้มมินิแบบนี้ นะคะ มาจนถึงไซส์ใหญ่แบบนี้ก็มีค่ะไม่จำเป็นจะต้องค้าขายนะคะนำไปใส่หมอนใส่ผ้าห่มได้เลยนะคะ นี่ก็คือถุงร้อนด้านล่างจะเป็นถุงร้อนใส่กับข้าวนะคะลูกค้า ใส่น้ำนะคะน้ำชาน้ำบ๊วยอะไรอย่างเงี้ยหรือน้ำกระเจี๊ยบนำไปถึงที่ร้านแล้วก็เทใส่โหลขายได้ ถุงซิปเรามีหลากหลายไซส์นะคะ เนี่ยตัวอย่างถุงซิป เรามีครบแทบทุกไซส์เลยนะคะลูกค้าก็มาเลือกดูตามนี้ได้เลยอย่างนี้เลยนะคะ อืมได้เลยนะคะ ขนาดถุงซิปเต็มเลยนะคะถัดมานะคะเอาด้านไหนดีก่อนด้านนี้ก็ได้ค่ะด้านนี้เราก็จะมีเครื่องอ่าด้านล่างเนี้ยจะมีเครื่องปรุงรสนะคะอ่าพริกป่นพริกน้ำพริกน้ำส้มนะพริกป่นนะคะผงชูรสวุ้นเส้นแป้งสำหรับท่านที่ชื่นชอบเบเกอรี่นะคะน้ำตาลทรายแดงนะคะ หมูหยองสำหรับท่านที่ทำแซนด์วิชที่นี่ก็มีนะมีกล่องด้วยมีมายองเนสด้วย แล้วก็พริกเผาเนี้ยนะคะพริกเผานี้สำหรับทำอาหารใช่ไหมแล้วเราก็มีพริกเผาเนี้ย สำหรับทำเบเกอรี่ต้องพริกเผานี้เลยนะคะของโอชาเราก็มีจำหน่ายให้ที่นี่ เนี่ยอย่างเงี้ยเราขายถุงละห้าสิบห้าบาทหนึ่งกิโลกรัม ราคาดีไหมคะอ่า ถัดมานะคะก็จะมีกะทินะคะมีกะทิให้ กะทิเราก็มีของอร่อยดีนะคะมีของพร้าวหอม พร้าวหอมเนี่ยเรามีสูตรไขมันน้อยกะทิร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีนะคะเพิ่งลงสดๆเลยมาดูกันได้แล้วก็กะทิอบควันเทียนกล่องเล็กนี่ไซส์เล็กแบบนี้เพื่อนๆจ๋า ไว้ทานทับทิมกรอบได้นะคะ อ่าถัดมาเราก็มีพวกน้ำตาลเอาใจสายเบเกอรี่สายเบเกอรี่ดู shelf นี้ได้เลยนะคะเรามีน้ำตาลไอซิ่งโรยพวกโดนัทหรือหน้าเค้กนะน้ำตาลป่นละเอียดเนี่ยนะคนที่ทำเบเกอรี่ท่านจะทราบดีว่าบางครั้งท่านไม่ใช้น้ำตาลทรายแบบนี้ นะคะแต่ท่านจะใช้น้ำตาลป่นแบบนี้นะคะเรามีให้ค่ะ อย่างเงี้ยเราขายแค่สี่สิบเจ็ดบาทเท่านั้นเองนะคะน้ำตาลป่นละเอียดนะคะแล้วก็มีน้ำตาลเบเกอรี่โดยเฉพาะเลยนี่ของลินเนี่ยสามสิบห้าบาทเองค่ะ น้ำตาลของลินนะคะอ่าสำหรับทำเบเกอรี่โดยเฉพาะเลย แล้วก็สาย อ่าพิซซ่านะคะนี่พิซซ่าเรามีนะคะซอสนะคะ ซอสพิซซ่าเราก็มีนะมีหลากหลายเลยนี่ซอสนะคะ ซอสเขียวซอสแดง แล้วก็ dip สำหรับท่านที่ชอบทานเป็นไฟรายชอบชีส dip นะคะ เนี่ยชีส dip ถุงเล็กถุงนี้สี่สิบสองบาทเองถุงนี้เก้าสิบบาทนะคะมาดูได้ค่ะ อ่า มายองเนสพวกนี้ค่ะ มายองเนสพวกนี้ค่ะเพื่อนๆเข้าเตาอบได้นะคะถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาด้วยกันเขาจะเขียนไว้ตรงนี้ค่ะ
Wow.
อ่าเข้าเตาอบได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศานะคะ สองถึงสาม นาที นี้มาดูฝั่งนี้บ้าง สำหรับท่านที่ทำเครื่องดื่มนะคะอีกกลุ่มหนึ่งที่ทำกำไรให้ดีมากๆเลยก็คือพวกน้ำสมุนไพรต่างๆเช่นอ่ะเก๊กฮวยนะคะเรามีดอกเก๊กฮวยตาเสือผอมนี่เลย นี่หอมที่สุดก็ต้องตาเสือผอมนี่แหละหาซื้อที่ไหนไม่ได้มาที่มงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์นะหรืออีกตัวหนึ่งบางท่านแบบเยอะมากเลยพี่ชงกินเองน้องเนยอันนี้ก็สี่สิบบาทนะคะ เล็กๆก็มี ดอกลำไยเนี่ยลำไยอบแห้งเรามีทั้งหนึ่งกิโลก็มีเป็นขีดก็มีนะคะ อันนี้ก็ มะตูมอัญชันและที่ request มากๆเลยกระเจี๊ยบมาแล้วค่ะต่อให้แพงแค่ไหนเราก็เอามาขายได้เนี่ยอย่างเงี้ยเราขายห้าสิบบาท จุๆถุงป่องๆเลยนะคะแล้วเราก็มีท็อปปิ้งที่สำหรับแต่งบนเครื่องดื่มนะคะมัชเมลโล่เราก็มีนะปีโป้ก็มี เจลลี่อย่างเงี้ยค่ะเอาไว้แต่งด้านหน้าได้สวยงามมากเพิ่ม value ให้กับ Product ของเราเราก็เพิ่มราคา up ราคาขึ้นมาได้นะ เนี่ยอย่างโอริโอเนี่ยถ้าเราไม่ใช้อันใหญ่ใช้เวลาปั่นใช่ปะอันเล็กอ่ะเราก็ใช้เวลาแต่งข้างบนก็ได้ อย่างเงี้ยเราอัปเกรดราคาเราได้นะคะ ถุงใส่แก้ว มาชนนะคะถุงใส่แก้วเราก็มีเป็นถุงเดี่ยวแบบนี้ค่ะถุงเดี่ยวอย่างเงี้ยเราขายยี่สิบบาทนะคะ จะมีลายไม่มีลายก็ยี่สิบบาทจ้า อ่า ถัดมานะคะก็จะเป็นถุงถุงถุงเดี่ยวเลยถุงเดี่ยวเนี่ยถุงอย่างเงี้ยสี่คูณสิบสี่เนี่ยใส่แก้วได้ตั้งแต่อย่างเงี้ยนะคะตั้งแต่ กี่ออนซ์ทุกทุกไซส์เนี่ยสิบหกออนซ์สิบแปดยี่สิบยี่สิบสองถึงแก้วโอ่งสามสิบสองออนซ์เลยเพื่อนๆทีเดียวจบเลยจ้าก็มีให้เหมือนกันค่ะอย่างเงี้ยขายยี่สิบห้าบาทนะ นี่อันนี้นะคะ สำหรับสายเบเกอรี่เรามีถ้วยอบพวกนี้เข้าเตาอบได้เลยนะอ่า ขายไม่แพงมาดูได้ที่ร้านค่ะ coating เนี่ยเราก็มีนะ coating ช็อกโกแลตนะคะ coating สตรอเบอรี่นะคะหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นแหละค่ะไม่ขายไม่แพงเลยนะ เพื่อนๆที่แบบโอ้โหถุงซีหาซื้อยากมากๆเลย มาเต็ม tower เลยค่ะเนี่ยมีทุกไซส์มีทุกสี สีเงินก็มีนะคะนี่สีทอง สีทองก็มีอย่างเงี้ยค่ะอ่า แล้วก็ถุงที่สำหรับใส่คุกกี้ตามเทศกาลต่างๆเป็นคำๆหรือไปแจกเพื่อนที่โรงเรียนอย่างเงี้ยแล้วก็มีน่ารักมากถุงอย่างเงี้ยประมาณห้าร้อยชิ้นนะ ขายไม่แพงค่ะเพื่อนๆสี่สิบบาทเท่านั้นเองแล้วก็สติกเกอร์ สติกเกอร์แปะหน้าถุงสมมุติว่าเราจะทำอะไรขายเนี่ยเราเริ่มต้นเราไม่ยังไม่คิดแบรนด์หรือเรายังมาประหยัดต้นทุนไม่ทำสติกเกอร์แพงๆเนี่ยเราก็มาซื้ออย่างเงี้ยม้วนเนี้ยห้าร้อยดวงนะคะสามสิบห้าบาทเท่านั้นเองแปะถุงคุกกี้เราเนี่ยมันก็ดูมี value มากขึ้นแหละ ด้านนี้ค่ะด้านนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ ไซรัปกลิ่นต่างๆเลยนะคะหน้าร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆสามารถทำกำไรได้ดีเนี่ยของรองบีชเนี่ยจะหอมกลิ่นแบบละมุนอ่อนๆแล้วก็ไม่หวานแหลมมากเพื่อนๆลองดูรสชาติหลากหลายมากมายนะคะแล้วเราก็มีท็อปปิ้งด้านบนเนี่ยเป็นน้ำตาลเคาะสี นะคะน้ำตาลช็อกโกแลตอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็มีบุนะคะ มีบุต่างๆเนี่ย เดี๋ยวนะคะเพื่อนๆอันนี้อร่อยมากเลยดูสีแบบอย่างนี้นะแต่อร่อยมากเนี่ยสีใสบุในน้ำเชื่อมเนี่ยตัวนี้อร่อยแนะนำเลยเพื่อนๆร้านไหนยังไม่มีนะที่นี่มีแทบทุกตัวเลยนะคะเนี่ยลอง close up ดูนะ fruit salad แล้วก็มีอย่างเงี้ยนะคะสี่สิบบาทค่ะเพื่อน ไม่แพงเลยนะจ๊ะ ต่อไปนี้เราจะเอาใจ กลุ่ม packaging นะคะเป็นถุงเป็นกล่องเป็นหลอดต่างๆนะ อ่ะมาดูด้านนี้ก่อนเพื่อนๆที่ทำขนมเองนะคะ homemade ที่บ้านต้องการหา packaging ใส่ถุงจีบแบบนี้ค่ะมีนะคะใส่ทองม้วนใส่ อะไรอะทุกอย่างอะเพื่อนๆด้านนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถุงกระดาษถุงกระดาษเราก็มีให้ในทุกๆไซส์เลยนะคะ ไซส์ใหญ่มากเรายังไม่มีนะ อ่าแล้วก็กระดาษรองอบ นะคะกระดาษรองอบ กระดาษดอลลี่นะคะรองในถุงถุงจีบก็มีและที่สำคัญนะอันนี้เป็นถุงบีบครีมเนี่ยเรามีสามไซส์ด้วยกันเลยนะคะ S M L นี่ S M L เลยนะคะ แล้วก็ ถุงสูญญากาศหาซื้อที่ไหนไม่ได้ที่นี่มีถุงสูญญากาศเป็นลายนูนเลยนะคะเพื่อนๆที่ขายอาหารทะเลนะก็มาดูตัวนี้ได้นะคะ แล้วเราก็ขายถุงหิ้วเนี่ยเราขายของตาปูทั้งหมด นะคะไม่ว่าจะเป็นถุงหิ้วปูส้มปูฟ้าถุงไฮโซมีหมดเลยค่ะ อืม แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลัง ก็จะเป็นหลอดเพื่อนๆนะคะ ที่ใส่ชาไข่มุกเนี่ย เรามีหลอดชาไข่มุกอย่างเงี้ยสี่สิบบาทหลอดทอง ดำ หอบเลยค่ะ ขาว อืม ฟ้า เยอะไหมคะเพื่อน มีเยอะมากเลยเลือกใช้ได้เลยนะคะ แบบนี้เป็นต้นนะ ยังไม่จบนะ แหม่ถือไม่ไหวแล้วเนี่ย แต่จะบอกว่า คลาสสีก็มีนะจ๊ะนี่คลาสสีก็มีค่ะ หอบเข้าไปจ้า <laughs> แป๊บนะคะ เก็บแป๊บค่ะเพื่อนๆเก็บแป๊บ นะ กล่องข้าวเนี่ยเรามีทั้งแต่เนี่ยถ้วยซุปนะคะอ่าถ้วยซุปเนี่ยสิบสองออนนะคะของ Nextech ร้านมงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์เป็นตัวแทนของ Nextech นะคะ เพื่อนๆที่หา Nextech ที่ไหนไม่ได้มาที่มงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์ search ใน Google เลยมงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์รังสิตเจอร้านเลยนะคะ อ่า แล้วก็มีกล่องเนี่ยเยอะแยะนี่อ่าดูนี้ก็ได้ค่ะ อ่าโทษนะคะนี่ดูดูตัวอย่างเนี่ย อันนี้เป็นกล่องสี่ช่องกล่องเบนโตะนะคะมีสีใสสีดำแบบเนี้ยเราก็มีนะเรียกกล่องเบนโตะเพื่อนๆที่ขายอาหารญี่ปุ่นนะ พลาดไม่ได้ อาหารเกาหลีหรือขายสลัดอย่างเงี้ยต้องการช่องเดียวแบบเนี้ยค่ะที่นี่มีขายให้นะคะ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้นะรัฐนโยบายของรัฐบาลเขาไม่ให้ขายโฟมใช่ไหม อ่าเราก็มีเนี่ยของ Nextech เนี่ยค่ะเขาก็จะมี Product ที่ทำมาทดแทนโฟม ก็มีหลากหลายไซส์แบบเนี้ยค่ะเพื่อนๆมาดูได้ที่ร้านมงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์นะเนี่ย กล่องใหญ่มากเลยนะคะ ตามตัวอย่างนี้เลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยใส่อาหารตามนี้เลยเลือกดูได้นะคะของแห้งของน้ำ หนึ่งช่องสองช่องมาดูได้เลยค่ะ เนี่ยชามอย่างเงี้ยค่ะใส่อาหารเกาหลีที่ต้มจากหม้อดินน่ะร้อนๆเนี่ยตัวเนี้ยเขาเขียนเลยว่าเก็บอุณหภูมิได้ถึง เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวดูให้นะ หนึ่งร้อยสิบองศาค่ะ เนี่ยค่ะเก็บอุณหภูมิได้ถึงหนึ่งร้อยสิบองศาเลยนะคะอย่างเงี้ยเพื่อนๆที่ขายอาหารร้อนๆจะจัดใส่ตัวนี้ได้ นะคะ มีเยอะแยะค่ะชามก็มีค่ะเนี่ย ชามที่แบบเนี่ยเพื่อนๆดูตัวอย่างดีกว่าเห็นชัดดี ชามอย่างเงี้ยนะคะเวลาเราเอาไปใส่ก๋วยตงก๋วยเตี๋ยวหรือข้าวเนี่ย ของเราเวลาเสิร์ฟมันดูน่าทานมากขึ้นนะถ้าแพคเกจจิ้งเราดีนะคะแล้วแพคเกจจิ้งตอนนี้มีให้เราเลือกเยอะแยะมากมายอย่างเช่นชามก๋วยเตี๋ยวแบบนี้นะคะอ่าตัวเนี้ย มันก็จะมีฝาของมันด้วยเนี่ย เห็นไหมซื้อชามแล้วก็ซื้อฝา ไม่หกลูกค้าทานไม่หมดก็หิ้วขึ้นรถกลับบ้านได้นะคะ อืม แล้วก็ถ้ารักโลกร้อนนะลูกค้าเรามีกล่องกระดาษชานอ้อยอย่างเงี้ยค่ะสำหรับท่านที่รักโลกร้อนนะคะหรือใส่ของให้มันแพคเกจจิ้งดูดีขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะมาตัวนี้นะคะขายร้อยเดียวเองลูกค้า ถูกถูกนะคะไม่แพงเลย แล้วก็ท่านที่ต้องการใส่เบเกอรี่ แนะนำกล่องแบบนี้นะหรือจัดเบรกกล่องแบบนี้กล่องมันเนี่ยมันจะทำให้พวกครีมเคิร์มหรือเนื้อนมเนี่ยไม่หกเลยแล้วฝาจะใสมากๆนะคะพวกนี้สวยเรามีหลายไซส์ค่ะ แบบยาวเราก็มี สี่เหลี่ยมใหญ่ขึ้นมาเราก็มี อ่าแล้วมาดูด้านนี้ค่ะด้านนี้เป็น tower เลยค่ะดูจากตัวอย่างแถวนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนที่มองหาบรรจุภัณฑ์ที่ใส่เบเกอรี่ save cost นะคะเรามงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์เราเป็นตัวแทนขาย ให้กับของบริษัท เจ พี นะคะเรามีหลากหลาย Product หลายเบอร์หลายไซส์มากๆให้ลูกค้ามาเลือกชมเอา ใส่โดนัทใส่แซนด์วิชใส่ซาลาเปามีหมดสลงสลัดมีหมดค่ะเพื่อน เนี่ยด้านนี้มีหมดเลย นะคะลองดู เยอะแยะมากมายเลยค่ะ หรือลูกค้าที่ขายขายไก่ย่างเนี่ยจะใส่ไก่ย่างทั้งตัวแบบเนี้ย ก็ใส่ได้เห็นไหมคะ มาดูได้ที่นี่นะคะ อ่า แล้วก็มี ใส่แซนด์วิชอย่างเงี้ยนะคะอ่าใส่แซนด์วิชอย่างเงี้ยแล้วก็มีนะ สลัดเนี่ยใส่สลัดแบบเนี้ยค่ะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนแล้วถ้าเพื่อนๆไปปิกนิกหรือจัดงานอีเวนต์อบรมต่างๆขี้เกียจล้างจานอยากได้ packaging ดีๆเรามีให้เลือกเนี่ยสวยไหมคะจานเนี่ยนะพลาสติกทำสวยมากเลยนะคะแข็งด้วยนะที่ถืออยู่เนี่ยหรือเพื่อนๆที่ออกร้านที่เป็นตลาดที่แบบว่ามีที่นั่งให้ทานอย่างเงี้ยค่ะ ก็แนะนำที่นี่เลยนะคะมงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์ เยี่ยมเลยค่ะ ค่ะ เราเป็นตัวแทนของบริษัทคณิษฐานะเรามีขวดหลากหลายต่างๆนะคะให้เลือกได้ขายดิบขายดีนะคะแล้วก็มีแพ็กเกจจิ้งนะคะสำหรับเบเกอรี่แบบนี้ นะคะของ Boss Journey เราก็เป็นตัวแทนนะ และถัดมาที่เพื่อนๆอยากเห็นมากๆเรามีนะคะแก้วฝาต่างๆลองเลือกชูได้เลยนะคะสิบแปดออนซ์สิบสองออนซ์ทรงคลาสสิกที่หากันเหลือเกินนะคะเราก็มีนะคะสองออนซ์คลาสสิกนะคะแก้วเราราคาดีมากๆเลยนะคะหลายๆเพื่อนเพื่อนหลายท่านบอกแล้วเราก็เป็นตัวแทนของ วาย วาย อี นะคะแก้วสิบหกออนซ์ยี่สิบออนซ์ยี่สิบสองออนซ์ สามสิบออนซ์ สามสิบสองออนซ์ มาหมดค่ะเรามีถ้วยกระดาษไอซ์สำหรับใส่ของเย็นนะคะเป็นชามนะคะเพื่อนๆไล่กันไปจากใหญ่สุดแปดร้อยห้าสิบซีซีไปจนถึงหนึ่งร้อยสามสิบซีซีเราชมได้เลยค่ะ อ่าเรามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพื่อนๆหลังจากที่ชมแล้วนะคะก็จะเห็นได้ว่าสินค้าของทางร้านเนี่ยมีกลุ่มเครื่องดื่มกลุ่มเบเกอรี่กลุ่ม packaging นะคะอ่ะก็ที่ร้านมงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์นะคะก็ร้านเราตั้งอยู่ที่ไหนร้านเราตั้งอยู่ที่เลียบคลองสามธัญรังสิตเพื่อนๆสามารถคีย์ Google นะคะ เป็นภาษาไทยนะคะเขียนคำว่ามงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์นะคะเส้นรังสิตอย่างนี้ก็ได้ค่ะก็มาถึงที่ร้านเลยนะคะเนยอยู่ที่ร้านทุกวันนะคะสนใจนะคะหรือสินค้าตัวไหนหรือเพื่อนๆที่อยู่ต่างจังหวัดอยากโทรคุยกันก่อนรายละเอียดเนี่ย ก็ได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า เก้า ศูนย์ เก้า สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า หก ห้า เก้า ติดต่อสอบถามรายละเอียดของ Product ได้นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณเนยครับหนึ่งนาทีร้านนี้มีอะไรบ้าง
อุ้ยร้านเราเหรอคะด้านนี้เลยจ้าเน้นสินค้านะคะที่พ่อค้าแม่ค้ากำลังมองหาเลยนะจ๊ะเครื่องดื่มติ่งฟองจ้าไซรัปผลไม้นะคะถัดมาหาไข่มุกเหรอจ๊ะไข่มุกก็มีจ้าหรือจะหาน้ำส้มควีนคะเข้มข้นนะคะบ๊วยดองก็มีจ้า ชาเนสทีก็มีช็อกโกแลตก็มาคอนเฟกก็มานะจ๊ะด้านซ้ายจ้าชาไต้หวันไม่พลาดนะคะหอมพิเศษนะคะโกโก้โอวัลตินไมโลมีทั้งหมดเดสกาแฟก็มีนะคะด้านนี้เลยจ้าสามสิบจ้า
สามสิบแล้วเร็วสามสิบแล้วเร็วเร็วเร็วสามสิบแล้วเร็วสามสิบแล้ว
ตาชามือของมันต้องมีค่ะชาทองชาแดงมีหมดนะจ๊ะถัดมานะจ๊ะมังกรบินโอกาแฟโอเลี้ยงมาจ้าด้านบนขายดีที่สุดก็ต้องด้านนี้เลยจ้ะโกโก้ค่ะโกโก้ที่เรามีหลายตัวนะโกโก้มิลเลอร์ก็มีนะคะสิบวิไปด้านไหนดีล่ะถุงก็มีนะจ๊ะถุงก็มีค่ะสุดท้ายด้านนี้มาเลยจ้ามาเลยจ้า
สิบวิแล้วเร็วสิบวิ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 
ด้านนี้สำหรับสายพิซซ่าสายวัยรุ่นของต้องมีนะคะ
เสียใจครับจบแล้วครับ
จบแล้วโอ้ย คราวหน้ามาเจอกันใหม่นะจ๊ะสวัสดีค่ะ ด้านนี้เลยจ้าเพื่อนลองบีชจ้าไส้หลักกินและผลไม้นะคะแอปเปิลกีวีสตรอเบอรี่มีหมดมองหาที่ได้เลยจ้ะและสายเบเกอรี่นะคะคุกกี้ถุงใส่คุกกี้เพิ่มคำก็ด้านนี้เลยนะจ๊ะมองหาด้านนี้อ่ามาถุงซิปนะคะถุงเงินจ้ะถุงทองใส่ขนมก็หาได้ที่นี่เลยนะคะมงคลทรัพย์บรรจุภัณฑ์ค่ะและกล่องใส่อาหารนะคะเพื่อนๆเรามีหลากหลายไซส์หลากหลายเนื้อวัตถุดิบนะคะสายเอเชียสายญี่ปุ่นแล้วก็มีนะจ๊ะอ่าสำหรับสายเบเกอรี่มาเป็น tower ขนาดนี้เลยนะคะมีหมดนะคะกล่องใส่ขนมปังยำลงยำโรมีหมดด้านบนนะคะคุณลุงคุณป้าขายโอเลี้ยงขายชากาแฟเราก็มีขวดให้ส่วนท่านที่ขายเบเกอรี่หรือหาเบรกในการประชุมนะคะเราก็มีให้นะคะด้านนี้เลยค่ะขวดมีหลากหลายแบบกล่องเค้กเราก็มีนะจ๊ะและสุดท้ายค่ะเพื่อนๆถ้ามองหานะคะแก้วฝาต่างๆขนาดไซส์กล่องพลาสติกใส่คุกกี้นะคะเรามีหมดเลยนะคะด้านนี้ถ้วยใส่ไอศครีมมีหมดเลยนะคะ
ยี่สิบครับยี่สิบครับ สิบ ห้าสี่สามสองหนึ่ง
โอ้ไม่ทันแล้วเสียดายจังเลยไว้เจอกันคราวหน้านะคะสวัสดีค่ะ